อ่าครับผมครับผม วันนี้วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะต่ออีกคลิปหนึ่งนะฮะ วันนี้ต่ออีกคลิปหนึ่งว่า Big Boss หนึ่งศูนย์หนึ่งนี่เช่าพระสายไหนเข้ามาบ้างนะครับ เดี๋ยวจะ พูดไปอย่างรวดเร็วนะครับพี่เพื่อนๆนะครับ อ่าเดี๋ยวนี้เอาไว้ก่อนนะครับ นี่เลยครับพี่ๆเพื่อนนี่อันนี้สวยแชมป์เลย เหรียญนี้ผมห่วงมากครับนี่ครับ บางเหรียญผมบางอย่างผมไม่ได้ออกมานะครับพี่ๆเพื่อนยังมีอีกเยอะนะครับเป็นลังเลยนะพี่ๆเพื่อนเช่าเก็บเช่าเก็บนะ เช่าเก็บเช่าเก็บตามความรู้ความสามารถของเรานะฮะนี่ตามความพร้อมของเรา อันนี้เป็นเหรียญนะครับหลวงปู่แหวนนะครับแกะได้สวยมากครับในเลี่ยมวินเทจเดิมๆเลยผมก็เช่าเข้ามาแล้วก็เก็บเอาไว้ครับพี่ๆเพื่อนนี่สละชีพเพื่อชาตินะครับ อันนี้กองบัญชาการทหารสูงสุดนี่จัดสร้างครับเท่าที่ดูข้อมูลนะครับนี่เห็นไหมฮะอยู่ในเลี่ยมวินเทจเก่าๆนะครับเป็นลักษณะกระไหลทองรองนิกเกิลสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นะครับโอเคนะครับพี่ๆเพื่อนนี่สวยมากครับเป็นพระอนาคตสดใสและแท้ทันหลวงปู่แหวนนะครับอรหันต์ลอยฟ้านะครับนี่อรหันต์ลอยฟ้านะครับพี่เพื่อนๆนี่ สวยจริงๆครับนี่ครับเดี๋ยวผมว่าจะหากล้องอยู่ผมเอาวางไว้ไหนท่านดูดีๆนะครับ นะครับดูไปเรื่อยๆครับพี่เพื่อนๆนี่นี่เห็นกล้องแล้วนะครับ หลวงปู่แหวนนี่แกะบล็อกสวยทุกรุ่นนะครับพี่เพื่อนๆแกะบล็อกได้สวยทุกรุ่นท่านดูครับ นี่เลยครับนี่ท่านดูที่ตรงนี้เลยครับรุ่นนี้ดูตรงตรงนี้เลยครับ ตรงร่องตรงนี้นี่จะมีลักษณะเส้นคู่ครับแล้วก็ตัดเฉียงมาหนึ่งเส้นครับนี่เห็นไหมฮะ นี่ครับสวยมากครับนี่เห็นไหมจมูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหลวงปู่แหวนนะครับ เป็นรุ่นหนึ่งที่ว่าออกแบบได้สวยสดและงดงามอนาคตสดใสนะครับ เจอสวยๆผมก็ไม่ปล่อยให้หลุดมือแน่นอนครับนี่ครับ เราต้องมองเห็นในสิ่งที่เขายังไม่เห็นนะครับนี่ครับ นี่ครับบางทีบางอย่างเนี่ยคุณค่านี่อาจจะมองข้ามได้ผมไปเจอนี่อย่างนี้ผมชอบมากครับโดยเฉพาะคนที่ดูเหรียญนี่นะครับ ชอบในพุทธศิลป์นี่แล้วก็เกจินี่โด่งดังมากอยู่แล้วนะครับอรหันต์ลอยฟ้านะหลวงปู่แหวนนะครับ วัดดอยแม่ปังเชียงใหม่นะครับ สวยมากครับอ่าต่อไปนะครับ อ่าต่อไปนี่เลยนะครับ สายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนี่หลวงพ่อกันนะครับวัดเขาแก้วนะครับ เห็นไหม ลักษณะเป็นอัลปาก้านะครับแบบนี้ครับนี่นะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้แกะเลี่ยมมาเลยครับผมไปดูข้อมูลนี่รุ่นนี้ผมไม่ค่อยเห็นนะครับ รุ่นนี้ผมไม่ค่อยเห็นนะครับน่าจะเป็นหน้าหนุ่มยุคต้นๆนะครับนี่หลวงพ่อกันนะครับโชคดีหน่อยที่ว่ามีตัวหนังสือนี่ครบเลยนะครับ พระครูนิสิตนะคุณากรหลวงพ่อกันนะครับ โชคดีที่ว่ามีตัวหนังสือนี่ครบเลยไม่งั้นเถียงกันยุ่งเลยนะ นี่ฮะเพราะว่าบางทีบางอย่างพระไม่เคยเห็นใช่ว่าจะไม่มีนะนี่เห็นไหมฮะ นี่เลยครับลักษณะนี้เลยนะครับพี่เพื่อนเพื่อน เป็นเนื้ออัลปาก้าแบบนี้เก่ากึกเลยนะครับ นี่ครับ แต่ว่า พูดง่ายว่ายังไม่เคยเห็นนะพี่เพื่อนเพื่อนยังไม่เคยเห็นนะครับนี่ลักษณะแตกๆแบบนี้ครับ นี่ท่านดูด้านหลังครับนี่วัดเขาแก้วครับ ด้านหลังนี่เป็นยันนะฮะยันนะโมพุทธายะนะครับซ้อนกันอยู่ สามสี่ อย่างนี้นะครับนะโมพุทธายะนะชายิตินะครับ อ่านี่วัดเขาแก้วนะครับ นี่ครับหลวงพ่อกันนี่ขึ้นชื่อมากครับสายเหนียวครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับบิ๊กๆของนายตำรวจที่นะครับลง YouTube บ่อยๆท่านก็เป็นศิษย์สายหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วครับนี่ครับ เอาว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผ่านศึกสงครามมานับไม่ถ้วนกันแล้วกันครับนี่ครับเหรียญนี้หายากมากนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะฮะผมไม่ค่อยเจอด้วยนะ ใครมีสวยๆนะครับแบ่งปันกันรับชมบ้างติดต่อนะครับ เฟซเพจพระเครื่องบิ๊กบอสหนึ่งศูนย์หนึ่งได้เลยนะครับ ขอชมหน่อยครับขอชมเหรียญที่สวยหน่อยครับพี่ๆเพื่อนๆนี่รุ่นนี้นะครับต้องรุ่นนี้นะ น้องขอชมเหรียญที่สวยหน่อยนะครับนี่ครับ เออขอชมนี่ครับท่านไหนมีก็นะครับมาแบ่งปันกันรับชมครับผมไม่ค่อยเจอนะท่านเข้าไปในนี้นะ ท่านเข้าไปในนี้นะครับนี่เพจพระเครื่องบิ๊กบอสหนึ่งศูนย์หนึ่งกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเผื่อมีการสนใจพระรายการไหนนี่ก็พูดคุยกันนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ นี่เข้าไปในนี้เลยนะครับนี่ก็มีการปิดไปหลายรายการแล้วนะฮะ เออนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับนี่เห็นไหมฮะ อันนี้ผมชอบนะครับ เหรียญกลมหลวงพ่อกันหน้าหนุ่มครับ วัดเขาแก้วหลังยันนโมพุทธายะหน้าชายติครับไม่ค่อยเจอนะครับ อ่าคลิปนี้ไม่นานหรอกครับพี่ๆเพื่อนๆอ่าคลิปนี้ไม่นานนะครับ อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นนะครับท่านเจ้าคุณนอนะครับท่านเจ้าคุณนอนะครับนี่ครับ นะครับ อ่าธรรมวิตโกนะครับ อ่าธรรมวิตเอ่อธรรมวิตโกนะครับนะครับสวยมากครับนี่เป็นเม็ดกระดุมเล็กๆครับ ก็ลักษณะนี้น่าจะเป็นงานงานเรียบร้อยแบบนี้กระไหลทองรองนิกเกิลน่าจะเป็นงานกองกระสาบสร้างนะครับเม็ดเล็กๆไม่ใหญ่มากท่านดูนิ้วมือผมนะครับนี่ครับ ก็เช่าเข้ามาไว้ครับเช่าเข้ามาไว้ อ่ะต่อไปนะครับ อ่า เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับพี่ๆเพื่อนๆอันนี้อะไรเอ่ยนี่หายากนะเนี่ย เอออันนี้ไปเจอก็หายากพอสมควรนะครับนี่ครับ เหรียญสองอาจารย์สองเกจินะครับนี่ฝั่งนี้จะเป็นหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ เป็นกระไหลทองรองนิกเกิลนะครับ อันนี้นะครับ เอ่อนี่ครับออกวัดบ้านไร่เลยนะครับพี่ๆเพื่อนนี่ครับวัดบ้านไร่ครับนี่ครับอันนี้มีลักษณะ คล้ายๆกับเขาตอกอะไรไว้สักอย่างเดิมๆเลยนะผมยังไม่ได้แกะเลยนะแต่ว่าเป็นพระแท้ดูง่ายๆครับนี่ครับ ท่านดูนะครับพี่ๆเพื่อนนี่ อันนี้เป็นพระแท้ดูง่ายมากนะครับเพราะว่าเราใช้วิชาดูกระไหลทองรองนิกเกิลด้วยแล้วก็ดูความคมชัดของเหรียญด้วยอันนี้เป็นการตอกลงไปนะฮะหาไม่ค่อยเจอนะแบบนี้นะพี่ๆเพื่อนผมดูใน Google นี่ก็ไม่มีตอกแบบนี้นะ นะครับนี่อันนี้ตอกแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ตอกไว้ลักษณะนี้เลยนะครับ เป็นกรรมการหรือเปล่าครับเป็นลักษณะกรรมการหรือเปล่าเหรียญนี้นะ ออกที่ไหนเอ่ยครับอันนี้ออกวัดบ้านไร่ด้วยนะ นี่ครับ นี่ครับ ออกวัดบ้านไร่นครราชสีมาด้วยนะครับฝั่งนี้จะเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ แกะได้สวยมากครับพูดง่ายๆหันข้างนี่จมูกร้อยเปอร์เซ็นต์เลย หันข้างหลวงพ่อคูณนะครับนี่น่ารักดีนะครับสวยมากครับเหรียญนี้ ดูสิครับความคมชัดของลิ้วจีวรนะครับ ความคมชัดของตัวหนังสือครับพี่ๆเพื่อนแท้ทันหลวงพ่อคูณนะครับนะครับ หลวงพ่อคูณนี่เป็นพระที่เก่งมากนะครับ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจริยวัตรงดงามมากครับหลวงพ่อคูณนะครับ ตราบจนที่ท่านได้นะครับขึ้นสู่พูดง่ายๆว่านิพพานนะครับ นี่ครับท่านดูครับโอ้โหครับ ท่านดูดีๆครับนี่การแกะการเกาบล็อกเห็นไหมฮะสวยไหมครับนี่ นี่ครับการแกะการเกาบล็อกนี่ดวงตาคมมากครับนี่ครับนี่ครับเหรียญหลวงพ่อคูณผมเจอผมก็เช่าเข้าครับนี่ครับราคากลางผมก็ไม่ทราบอะไรหรอกครับแต่ผมชอบครับราคาที่ว่า อ่าเขาเปิดมาเขาผมก็ชอบผมเช่าเลยครับนี่ครับแล้วก็ดูความสวยงามดูความเรียบร้อยก็จบแล้วครับ เพราะพระไม่ค่อยได้เช่านะครับบางอย่างเราไม่ทราบแล้วก็กะกะเอานะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ อ่าต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับส่วนใหญ่จะเน้นสวยไว้ก่อนนะขอให้สวยเถอะครับนะครับสู้ราคานะครับขอให้สวยไว้ก่อนนี่อันนี้ก็สวยงามมากครับนี่ครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่ออุตตมะนะครับกาญจนบุรีนี่เป็นเกจิอีก อ่าท่านหนึ่งอ่านะครับ ที่ว่าขออนุญาตพูดแบบ เขาเรียกน่าจะเป็นองค์หนึ่งเนาะพี่ๆเนาะนะครับ อ่าเป็นเกจิองค์หนึ่งที่ว่ามีความเข้มขลังนี่เห็นไหมสิบสามกรกฎาคมสองห้าสองสาม สองสามนะครับนี่ลักษณะศิลปะแบบนี้แท้เลยนะครับถ้าตัวหนังสือเป็นลักษณะเม็ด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 ผดผดแบบนี้ช่วงสองศูนย์บวกลบนี่นะครับ มีการจัดสร้างหลายวาระครับพูดง่ายๆว่า เกจิต่างๆในยุคนั้นนะมีการใช้การแกะบล็อกแบบ ตัวหนังสือแบบเป็นการแกะแบบวิทยาศาสตร์นะใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับลักษณะการแกะแบบนี้นะครับเขาเขาเรียกเขาว่ากันว่าการแกะแบบลักษณะมีผดแบบนี้เขาเรียกว่าการกัดกดนะฮะ ตามที่เขาพูดคุยกันนะครับจริงเท็จอย่างไรท่านไปดูเองแต่เราจำลักษณะหน้างานคือตัวหนังสือเป็นเป็นผดเป็นผิวมะละแบบนี้นี่คมๆนะครับ นะครับก็แท้นับหนึ่งนะครับ ท่านดูครับสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหลวงพ่ออุตตมะครับนี่เห็นไหมพี่ๆเพื่อน สวยมากท่านดูสิครับอันนี้เป็นลมน้ำตาลนะครับอยู่ในเลี่ยมมานานครับ อันนี้สวยงามมากครับนี่ครับ แท้ทันนะครับแท้ทันหลวงพ่อนะครับอ่ะ สวยมากอ่ะต่อไปอะไรเอ่ยหมดหรือยังอ่ะชุดนี้ อ่ะเดี๋ยวอีกสักอีกสักสองสามเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญพ่อพ่อคูณมั้งนี่น่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณนี่ผมก็เก็บนะ นี่เขาเรียกว่าเหรียญอะไรเอ่ยนะครับ เหรียญบิ๊กบิ๊กเลยรถถังบ้านไร่นี่นะครับ เหรียญรถถังบ้านไร่เลย นะครับเจอก็เก็บเข้านะครับเจอก็เก็บเข้าครับ ราคายังไปได้อีกเยอะครับพี่ๆเพื่อนๆนี่ ถ้าเป็นเหรียญสายนครปฐมเนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญนะครับ เหรียญจิโกวัดดอนยายหอมละครับนี่ครับถ้าพูดง่ายๆว่าถ้าสายนครปฐมมีเหรียญจิโกนี่วัดดอนยายหอม ฝั่งบ้าน ฝั่งนี่นะครับ วัดบ้านไร่ก็จะมีเหรียญนะครับจิโกหลวงพ่อคูณแหละครับนี่ครับแต่ว่าเขาเรียกว่าเหรียญนี่นะพี่ๆเขาเรียกว่าเหรียญพรปีใหม่นะครับแต่ว่า พูดง่ายๆว่าเป็นเหรียญ บิ๊กเบิ้มเลยครับใหญ่มากน่าจะเป็นเหรียญที่ใหญ่ที่สุดของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ น่าจะเป็นเหรียญที่ใหญ่ที่สุดของท่านนะครับนี่ครับสวยงามมากครับนี่นะครับดีดีปลอดภัยรวยๆนี่คูณปริสุทธโธนี่ครับ นี่ครับพรหลวงพ่อปีใหม่สองห้าสามเจ็ดนี่แท้ทันเหลือๆเห็นไหม นี่ครับสวยมากครับเป็นเหรียญที่มีเอกลักษณ์มากบางทีบางท่านไม่ได้ชอบเหรียญเล็กๆนะ บางทีร่างอ่าพูดง่ายๆหุ่นเขาอาจจะอวบอันหรือว่าเป็นลักษณะ ร่างกายกำยำนี่เขาก็อยากจะได้ผ้าชุดใหญ่ๆที่เหมาะกับร่างกายเขานะที่เหมาะกับทรงอย่างเขานะครับ ก็เป็นเหรียญที่ตอบโจทย์อีกเหรียญหนึ่งครับถ้าชอบแบบบิ๊กบิ๊กเบิ่มเบิ่มรถถังนี่ก็นี่นะครับแล้วก็แท้ทันหลวงพ่อคูณก็ไม่ผิดหวังครับนี่ครับ นี่ครับผมก็เช่าเขาเรื่อยๆครับ ดูอีกสักเหรียญหนึ่งนะครับดูอีกสักเหรียญหนึ่งพี่ๆเพื่อน นี่ดูอีกสักเหรียญหนึ่งอันนี้สวยมากนี่นะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้ท่านดูนะครับ อ่าเดี๋ยวส่องให้ท่านดูนะครับพี่ๆเพื่อนนี่บิ๊กบอสหนึ่งศูนย์หนึ่งก็เช่าเข้านะฮะ นี่ครับย่อยวันนี้หลักวันหน้าแหละครับนี่ครับ หลักการเช่าของผมก็คือเกจินั้นต้องโด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทยเป็นที่รู้จัก ของพุทธศาสนิกชนและบรรดาเซียนพระนักซื้อขายนักสะสมนะครับนี่ครับหลวงพ่อคูณใครไม่รู้จักบ้างนะครับพี่ๆเพื่อนนะครับ ยิ่งมาเกิดลักษณะหลังๆมานี่เห็นกับตามีคลิปด้วยนะครับ มีคลิปมีอะไรให้อ่า เราลูกศิษย์ได้ดูด้วยนะครับ อ่าพูดง่ายๆว่า ท่านไปดูตาม ตาม Google เลยครับล่าสุดนี้ก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับขอหลวงพ่อคูณช่วยจากเหตุไม่คาดฝันนะครับ ท่านไปดูคลิปเลยครับล่าสุดนะครับ นี่ครับ ลักษณะบิ๊กๆเลยนะครับ ใหญ่มากนะครับเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าจะเป็นเหรียญใหญ่ที่สุดของหลวงพ่อคูณแล้วครับนะครับ มีเอกลักษณ์ครับ เห็นไหมครับแกะบล็อกได้สวยๆครับรุ่นนี้ครับเป็นลักษณะเนื้อทองแดงนะลมมันปูครับเข้มๆนะพี่เพื่อนเพื่อนนี่เห็นไหมฮะ รุ่นนี้จะแกะลักษณะสวยงามมากแต่ว่าหูเหรียญไม่ใหญ่มากนะ นี่ลักษณะนี้ก็นะครับ นี่ครับดูความคมชัดลึกเหรอครับนี่ นี่ครับ ฝั่งนี้เป็นปิ้นหน่อยครับ ดูฝั่งนี้ให้ปิ้นปิ้นนี่ คำว่าพระยานวิทยาคมเนี่ยฮะคำว่าพระยานนี่ฝั่งนี้จะปิ้นปิ้นหน่อยเป็นเกือบทุกเหรียญนะฝั่งนี้นะพี่เพื่อนเพื่อนนี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหูเจาะกลมๆเล็กๆไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็จะมีต่อโค้ดนะครับฝั่งนี้เลยครับสอสลานะครับต่อโค้ดสอสลาฝั่งนี้เลยนะครับเป็นโค้ดตอกนะครับแบบนี้เลยแท้เลยนะครับตัดก็จะเป็นลักษณะนี้เลยครับพี่เพื่อนเพื่อนนะครับ หนาๆรุ่นนี้ต้องหนาๆใหญ่ๆนะครับต่อโค้ดชัดๆนะครับ หนามากครับเอาครับพอแล้วครับพี่เพื่อนเพื่อนนะครับเดี๋ยวผมเช่าพระอะไรมาบ้างผมก็จะมาพูดง่ายๆว่ารายงานตัวกับนะครับพี่ๆเพื่อนๆที่เคารพรักของผมทุกทุกคนแหละครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอาว่าผมได้พระอะไรมาผมก็จะมาแบ่งปันนะครับให้ท่านชมนะครับแล้วก็หากท่านใดสนใจพระรายการไหนนะครับท่านก็เข้าไป ที่ เฟซ